น้องชาวม้งนะคะ แล้ววันนี้การแสดงชุดข้างหลังเป็นการแสดงชุดสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้เป็นการแสดงจากแม่บ้าน สันติสุขนะคะ เขารวมตัวกันเพื่อถือว่าเป็นการขอบคุณพวกเรานะคะที่มาช่วยลูกหลานของเขานะคะ
ใช่ แม่บ้านนะครับ
เป็นแม่บ้านนะคะที่ฟังไม่ผิดนะคะเป็นแม่บ้านนะคะ
ให้ นี่ ทั้งหมดนี้เป็นแม่บ้านนะครับ
เป็นแม่บ้านนะ
แม่บ้านนะครับดูแม่บ้านของเขาก็ดูแม่บ้านของเรา
ดูแม่บ้านของเรา หนูว่าแล้ว
นะครับ ผมไม่อยากพูดเลยว่าแม่บ้านของเรากับแม่บ้านของเขาเป็นยังไงนะครับ
แม่บ้าน แม่บ้านค่ะอันนี้คือแม่บ้านนะคะของชาวม้งนะคะ อ่ะชุดการแสดงชุดที่4ถ้าพร้อมแล้วนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆ
คนแสดง เชิญค่ะ
พ่อบ้านไม่กล้าตบมือเลย
ย้ำแม่บ้านนะคะย้ำว่าแม่บ้าน
แม่บ้านนะครับแม่บ้าน ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ
ชัดๆเลยนะคะแม่บ้านนะคะย้ำว่าแม่บ้าน
ครับผม
ปรบมือได้นะคะปรบมือเข้าจังหวะไปได้นะคะ ย้ำว่าแม่บ้านนะคะแม่บ้าน แม่บ้านสันติสุขกับแม่บ้านทรายทอง
荣路写到有老要被海梦，梦摸到呀我荣荣，娘着被梦落冷的胸，呀被梦小头着去头去，要被梦里自己给在的破。梦呀梦，刚梦要自己梦，大梦被戳到可是心，造梦要头上高要被海难梦，中朝梦那上高上高的点。梦路把家被丢，真传道也老谁传诺，一样到要着牛的心中中间，这车的心手歌手的我给。梦一雄出没一手，Lo bê lo bò bò lo dê sao mò Chúng lâu ta chúng chia cho ta lo cho nhớ bê chúng cho lo bê mù bò bò.
ยังไม่จบนะคะยังไม่จบ เชอะเชอะ เอะ จะเอาปรบมือได้นะคะ สนุกไปด้วยกันนะคะ จะลุกขึ้นเต้นด้วยก็ได้นะไม่ต้องเกรงใจค่ะ
古今有高士，经济道路多灵的，因一自己到魔都，经济到宝座做给路。有的个莫西路边，古月街照个一楼，有几根木路路都，有路个木吉我写住。有的个走西，古月几天的个木里，有情住的个阴间，有情住的个阴间，有路个木一天一天。在路上有点个东西，古有不高见，都古路松的，有几天个么给牛些，有路个水的，木一天木一天。
จะ ปรบมือค่ะ เดี๋ยวขยับมาด้านหลังนิดนึงนะคะ